โอ้โห
พี่ก็อันนั้นแหละเลย
ได้ไปมีใครบ้างเมื่อกี้ มีพี่โฮปอาโต พี่มอนเนกกี้เดวิก้า
ปืนกูอยู่นี่นี่เอง
แล้วก็
ไอเฟรมมึงยิงนะเพื่อน
อะไรวะเนี่ย
โอเคครับ ไอ้เหี้ยแล้วพวกเราพวกเรามันยังไม่มีไม่ได้เอายงเอายามเลยนะเพื่อนมีแต่เกาะเลย
ใครไม่ใครใครไม่มียามึงเดินต่อแถวมาดิ ต่อแถวหน้าต่อแถวหน้า
ผมไม่มี
ต่อเลยคุณต่อต่อ
เฮ้ยดีเร็วๆมันจะเล่นแล้วอีกห้านาทีเลขผู้เลขผู้เลข
ห้าห้าแปดแปดครับห้าแปดแปด
อีกคน
ครับ
สองเจ็ดสี่พี่ต๊อด
มีเกาะวะมีเกาะปะ
ไม่ต้องใช้ใช้เพจ
ฮะ
แล้วก็
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ไอ้พลาดเหรอ
อ่ะต่อเลย
หนึ่งหนึ่งสี่
แปดสองแปด
หนึ่งหนึ่งสี่ไม่มี
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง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 สี่สี่เอาไหมหนึ่งหนึ่งสี่สี่
เล่นหมัดอะมึงเปิดไปวงนัวเลยนะ
เล่เล่ต่อ
ได้ครับได้ครับแปดสองแปด
อ่ะต่อเลยอ่ะแป๊บนึง
กูบอกก่อนนะเว้ยในนี้มันบัฟไม่ได้นะอย่าบัฟอย่าอย่าหลุดบัฟเด็ดขาด
เลขเลข
ไปกันอย่างเดียว
สองสองครับพี่
อีก
ครับ
กูให้ไม่เกินสามวันเจอตีนแน่นอน
รออะไรอ่ะ เลขอะไรนะ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งครับพี่
ต่อเลยครับ
อุ้ยเบตุ้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลขอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสามเก้าพี่
อันนี้เบต้ากับกินรังป่ะครับเนี่ย
อ่ะต่อเลย
แต่อันเนี้ย
ฮัลโหลเสียไม่ได้ครับ
สามสี่หกพี่
ฮัลโหลเสียไม่ได้ครับเสียไม่ได้อยู่ที่อยู่ tier ไหนครับเนี่ยไม่ใช่ silver หรอฟังมาผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
สามสามเจ็ดห้าครับพี่สามเจ็ดห้า
โกตอนไหนอะครับเนี่ยโอเค
หมดแล้วให้กูเหลืออยู่สี่ขวดน้ำมาแบ่งหน่อยดีนะ ไปขอน้ำดิน้
ไอ้จอยไอ้จอยมึงว้าพายไข่มานี่ก่อนดิมันมาไม่เป็นแน่เลยไป
นี่ไงไข่อยู่นี่ไงข้างหลังเนี่ย
ำไหนมึงมั่วมันไม่ใช่ไอ้ไข่
อ้าวใครวะ
เฮ้ยนี่มั่วมั่วซองลุงตุ้งมันจากไหน
อันนี้ใครครับเนี่ย
เฮ้ยใครถือ dagger วะ
ขอซื้อเพชรเราหน่อยดิ
พี่ต้าไปเลยครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
พี่ไอ้ไอ้ผัดไอ้ผัดเข้าด้วยเหรอ
ใช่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 
หยิบของมาเลย
อันนี้ไอ้ไอ้ข้างหลังมันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย
ของใครของของของอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอ้อันนี้ชื่ออะไรนะที่สั่งหน้าลายเต็มหน้าเนี่ย
หลงหลงครับ
โอ้โหไอ้เฮียมึงไม่ต้องบอกว่าชื่อหลงหรอกแค่นี้กูก็หลงแล้วมึงคือใครเนี่ย
อยู่ เอ็ม ดี นะพี่ต๊อด
อะไรนะ
อยู่ เอ็ม ดี นะพี่
ได้ครับได้ได้ได้
ใครมีเพนบ้าง
เพลงกูมีอยู่
เพนผมมีแค่สองอันนะนายกระเป๋า
กูก็มีแค่สองอันเดี๋ยวกูรอชุบเอา
ขอเพนนะครับขอเพนนะครับ
โอ้ยเฮียมีแต่เสือมึนเนี่ย คิดถึงไอ้บ้องว่ะไอ้บอกกูแกล้งบอกไหมเอาไอ้บ้องมา
บุคคลอะไรแก๊ง
เพื่อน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 
อะไรอ่ะเบต้า
เพื่อนเพื่อน
ใครมี
ครับฮัลโหลครับคนที่ใครครับ
เบต้า
เพื่อน
ครับบอลมาผมบอล
เอ็มดีแม่ง
เนาะ
เบต้าครับสามเจ็ด
เพื่อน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 
สามเจ็ดห้าครับผม
ไม่มีห้าตัว
เออไอ้บีระบ้องจะเข้าแก๊งอ่ะมันจะส่งมันมันบอกขอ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 พิสูจน์ตัว
เฮ้ยพี่ต๊อดพี่ต๊อด
ครับ
พี่ต๊อดมีคนมีคนทักมาบอกผมบอกว่าจะมีคนขอเข้าด้วยอ่ะ
เออ
จิ๊กซอ
โคตรปวดอ่ะถ้าเจอมีดแบบเชิงอ่ะ
มันยังไม่มาเลยไม่ใช่หรอ
เชิงอีเฮีย
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีเพื่อนมันมันเป็นเป็นเป็นยา
พี่หมัดผมบอกปวดจริงนะเอาสนับเอาหมัด
มี
มีมีที่ชุบเอาปะ
ไม่มีอ่ะพี่
มีมี
เลขเลขยี่ห้า
มีมีเพนแบ่งมีแบ่ง
ไอเลขอะไรนะไอหนุ่มเลขอะไรหนุ่ม
ไอ้ไอ้พาได้ออกแก๊งมาเลยน้อง
ไม่ไหวอย่างเงี้ย
ห้าร้อยล้านเนาะ
พี่ต๊อดติดหนี้ผมล้านหนึ่งครับ
อุ้ยไอ้ไอ้นี่เสื้อ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
พี่อะเท่ว่ะ
มาเลยอ่ะ
กูไม่มึงใส่อย่างงี้กูรู้แต่ เอ็ม ซี แก๊ง เอ็ม ซี
อ๋อฮะ
พี่โตพี่โตเข้าเหรอพี่โต
ไปเขาให้มึงอยู่คนเดียว
ไอเพื่อนหมัดขอมั้งดิ
โอ้ยคุณหยิบแล้วนะ
เพื่อนเพื่อน
ให้นะแจกว่า
มาใครเอาเกาะปะ
ไม่ใช่เล่นไปปุ๊บเฮ้ยพี่ผมโดนฮิโรชิบัมอะอะไรเงี้ยไปกระทืบเลยไหมเห็นสักแก๊งเราบอกอย่างเงี้ย
กูมั่นใจว่า
เก่ามีนะแค่เพน
ใครมีอาวุธมาเอาเกาะเหรอเนาะ
แต่เพนแบ่งเยอะๆก็ได้
ไม่แต่มึนๆ
เมื่อวานบอกถึงตีสามทำไมไม่ถึง
เฮียฟิกชั่น
คิดถึงว่าไอ้นี่มันว่ะสุด
เอาเกาะไหม
เอ้าทำไมเราไม่ขึ้นโกเลยวะไอ้หมัด
อันนี้ขึ้นโก
ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเมื่อวานบอกถึงตีสามทำไมไม่ถึง
แล้ว เฟรมมึงเน้นชุบเพื่อนนะเน้นเน้นยิงยิงยิงเพื่อนไม่ชุบนะ
ครับว่าไงน้อง
ผมขอคมๆนะครับพี่
เออไม้พี่คมอยู่แล้ว
มอนมอนพอปะ
แต่ผมพี่ผมเห็นพี่ตีหัวเพื่อนอะล่าสุด
เออเดี๋ยวดูเลย
มีใครเอาเอดีไหม
ตาย
หนึ่งสามเจ็ดห้า
กูบอกนะ
ไอ้ไอ้วิ่งฝั่งนี้วิ่งฝั่งนี้
ฝั่งไหนฝั่งไหนอ่ะ
อันนี้อันอันนี้มาตายนะ
ไปเร็วพวกเรียกแล้วพวกเรียกแล้ว
หมัดเจอมีดอ่ะโคตรปวด
ขอ เอ ดีหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยฟิกชั่นเกินแน่เลย
สามเจ็ดห้าครับพี่
ไม่มีดีเพื่อน
อ๋อเอเออันนี้
หมัดกี่คนวะเนี่ยหมัดหมัดทุกคนไหนเหี้ย
หมาทุกคน
เอดีกูมีอันเดียวนะ
ไอดีอะไรครับเดี๋ยวผมแบ่งให้ได้ผมแบ่งให้ได้
ไอ้ใครใครใครไม่มีหนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ
จอยจอยต่อ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่
เอาพี่เอาพี่แปดสิบแปด
โอ้ย
มาให้กันหนึ่งอ่ะเผื่อวิ่งไปชุบได้
ขอหอยดีด้วยพี่
เอามามามาเอาเอดีกับพี่มามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
สามเจ็ดห้าครับพี่
เอาอะไรหนุ่ม
อันนี้พี่
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งครับ
สองสอง
เอดีมีใครอีกมี
สี่หกสองครับสี่หกสอง
น้ามีเอดีป่ะนะ
สามเจ็ดห้า
ใครอ่ะไอ้เหี้ยถือเด็กเกอร์หน้าแก่อะ
ผมผมพี่ผม
โอ้โห
สี่หกสองครับพี่สี่หกสอง
ไอ้เหี้ย
เลขอะไรต่อนะเลขอะไร
สี่หกสองสี่หก
ใส่ยังไม่มาเลย
ไม้แทรก
ผมให้ไปแล้วพี่ให้ไปแล้วให้เขาไอ้นี่เลย
มีแต่หมัด
หาวิ่งหาแอบเอาเด้อไอ้ดอกลูกนี้เราเราเราไม่ได้ว่าจะเอาเด้อ
เราเข้ามาเข้ามารีเลือดเข้ามารีเลือด เข้ามานอนเปื่อยรีเลือดดิ
เออไม่เปื่อยหรอกไอ้ดอกแก๊งอ่ะ
โอ้ยเฮีย
วิเฮีย
ไม้แทรกต้องทำยังไงอะครับพี่ตอ
เกินแน่เลย
มึงดูกากีนังดิมึงดูกากีนังดิ
ไม้แทรกก็ดูพี่ตอนเป็นตัวอย่างอ่ะการเล่น
ใช่เหรอ
การซ้อนที่เหนือชั้น
เฮ้ยเป็นอะไรนี่ เฮ้ยไอ้โบ้มึงสมัครสมาชิกด้วยเหรอดีน้องมันดีครับเอ็มดีสู้ไม่สู้สู้อยู่แล้วน้อง น้องไม่มาคอยช่วยแข่งอะ
ฮิโรชิจะเปิดกับกากินังร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงเห็นสูตรเท้าไหมมันมีหย่อมนู้นนะ
เดี๋ยวยูซี่เอาเชื่อผมไหม
ไอ้เฟรมมึงต้องเดินยิงนะเว้ยไม่ใช่มึงยิงแบบเปิ้งแล้วก็ยืนยิงต่อนั่นแหละมีเข่าหลังอะเออ
ยิงยิงเปิ้งเกาหัวเอียงว่า ทำไงต่อดีโดนอีโมแล้ว
หนองย่าหวาน
อาวุธเรากี่คนวะเนี่ยถึงสิบปะถึงอยู่เนาะน่าจะถึงนะ
เออมันเล่นได้ครับเรื่องอาวุธมันเล่นได้เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเถอะมันไม่เป็นไรหรอก
อ่ะหลุยลองรับดีๆถึงนะกูพูดจริงๆว่า
แค่แค่ปืนมันไม่เป็นไรหรอกเว้ย
ไม่ถึง
ทำไมจะไม่ถึงอ่ะมึงกูตอสฝามน้าสี่จ่อยห้าผัดไทยหกเฟรมเจ็ด
มะเขือหก เจ็ด
พี่ม่อน
แปดม่อนแปดไอวีนอมวีนอมหรือใครนะ
เบอร์เทคเบอร์เทค
เบอร์เทคเก้าขาดอีกคนนึง
เลียวเลียวพี่ไซพี่ไซ
เอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ย
แต่ใน airdrop มันใช้ปืนได้ใช่ไหมไอ้
สิบคนตรงเนี้ย
ได้ใช้ได้
เอาแล้วเหรอ
นั่นไงว่าแล้วอะ
อะไร
ไม่ฟรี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 
เอาหรือเปล่าบวกหรือเปล่า
เดี๋ยวรีบไปไหนล่ะ
เปลี่ยนเป็นมีดเลย
พี่เฟรมยิงหน่อยพี่เชื่อเขาไป
เอาเก็บไว้เถอะกระสุนมีสิบหกนัดที่เฮียเก็บไว้ช่วยพวกเราดีกว่า
แพงเลยดิ
ไอ้เฟรมยิงปึ้งปุ๊บไอ้สัตว์แรงเดียวมันดีหมด
นี่แต่วันนี้มันจะไม่ขยับมาเลยแต่เสียมันขยับมาเลย
เข้าโคตรเยอะดูดิ
นอนเปื่อยอ่ะ
เอาเอาเอาจริงๆอ่ะใครวิ่งมาหาเราเราก็บอกเราไม่เล่นก็ได้นะเราไม่เล่นเราไม่เล่นเรามาดู
วงหลังเริ่มบีบแล้วนะ
โคตรโคตรเหลี่ยมอ่ะ
วงหลังบีบบีบบีบแล้วพี่บีบแล้ว
บีบก็เข้ามาว่ะเดี๋ยวโดนเอ้ยเฮียเลือดเลือดเล่นอย่างไร
ไม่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 อย่าอย่าอย่าบวกนะเพื่อนอย่าอย่าอย่าวิ่ง
อะไรวะ
อย่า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 วิ่งงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปบวกเขาอีก นอนเปื่อยนะ
นอนอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มอ่ะตั้งแต่เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยกลัว
เขาเขาเขา
ยูซี่ครับเก็บของไว้เจอแก๊งอื่นดีกว่าเหอะอย่า
ยูซี่ยูซี่เก็บเก็บของไว้ก่อนเก็บของไว้ก่อน
ผมบอกนะเปลืองนะเปลืองนะ
เออเปลืองนะเปลืองนะเจอเจอตัดพังๆนะ
มึงดูฮิโรชิดิไอ้เหี้ยยูโนมันนี้โคตรโอ้
เฮ้ยไอ้ประเทศมึงไม่มึงไม่เดินเลยเนาะมึงรออะไรดิอ๋อไอ้เหี้ย
ไปกระซวกไหมกูอยากไปกระซวกอ่ะ
อย่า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 นอนเปื่อยเพื่อน
เดี๋ยวคนรอต้อนรับด้วย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟังกูนะวิ่ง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 
ไอ้นิกไอ้นิกมันมันมึนเลยพี่เฮ้ย
อย่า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 ครับอย่าครับอย่าครับใจเย็น
ไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น
นอนเปื่อยเกินใจเย็นครับ
พี่ผมว่าผ่ากลางไปเลยไหม
คิดคิดอยู่เหมือนกัน
พี่หมัดผ่ากลางไหม
อย่าอย่า
นี่เมียตัวแหลมเมียตัวแหลมเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งเลย
อย่าอย่าอย่าพอพอชุบเพื่อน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 
จุบไปก่อนจุบไปก่อนจุบไปก่อน
เพื่อนดิเพื่อนดิ
ด่าไอ้มอนหน่อยครับมันชอบล่อผู้หญิงไอ้มอนลุยกะหรี่มันชอบล่อผู้หญิงครับ
มาขวาดิมาขวาดิอุ้มเพื่อนมาดิ
ไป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 
เข้าด้วยอย่าเหมือนด้วย
เพื่อนชุบ
ไปหลังเข้านะ
เพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่
ยูซี่ผมบอกเปลืองนะ
อ้าว
อ้าว
เอายูซี่ดิ
ยูซี่เอายูซี่
ตายตายตายอีกตายอีก
โอ้โคตรแหลกไอ้เหี้ย
ยาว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 อยู่
ยาวไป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 
ยาวอยู่พี่ยาวอยู่
ยาวไปยาวไปยาวไป
พี่ยาวอยู่ยาวอยู่
ยาวอยู่พี่ยาวอยู่
ตายตายตาย
จัดรัวจัด
โทษโทษโทษชุบเพื่อนดิ
เพื่อนหน่อยพี่
ตายตายโอ้ยใจเย็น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 
เฮ้ยใครใครดีดวะเดี๋ยวกูชุบเอง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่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 
ยิงหน่อยพี่ผมจะเดสมอลเลย
กันพี่ดิกันพี่ดิ
โอ้ตามตามตาม
ไม่มีเอดีแล้วพี่
โอ้ยมีแต่หมัด
ชุบเพื่อนได้ฝากชุบเพื่อนได้ไม่มีเอดีละ
พี่พี่ยาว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 พี่ยาวอยู่พี่พี่เอาหน่อย
เออเอาเดี๋ยวดิผมนี่ผม
พี่แอนิโมเมชั่นหน่อยดิ
เฮ้ยกูจะบูทโอ้
เย็นๆขัดไปขัดไปขัดไปมันขัดไป
เดี๋ยวมันเหมาเดี๋ยวมันเหมา
ตัวเดียว
อันนี้โมเมชั่นดิ
ยัดมีลมยัดดิ
ยาวยาวโอ้โห
ไอที่มัน
เลยพี่
ยัด
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
พี่ยาวหมด
ชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อน
ไม่ไม่ต้อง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 อย่าหมดไม่ต้องไม่ต้องแล้วอย่าไม่ต้องแล้ว
เติมหน่อยพี่เติมหน่อย
ตอนไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่เอากับใครเลย
เดี๋ยวกูเอาแม่งเองเมื่อกี้มันแหลมมาตีกูมาตีเพื่อนเราด้วย
เออ
เย็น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 
แต่เรียกว่าโก๋วัยเก่าอ่ะ
เฮ้ยใครมีเอดีอีกวะวะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ผมมีสองอันผมมีสองอันเอดี
เออเก็บเก็บไว้ดมเก็บไว้ดมน้องอย่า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 ชุบนะเสียดายเสียดายอย่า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 
ใครใครใครหมัดใครไม่มีเอดีมั่ง
หนึ่งหนึ่ง
เลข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 
เลข
ตองสองครับพี่ตองสองตองสอง
เลข
หนึ่งสองเลยพี่หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซีซีหนึ่งหนึ่งซีซี
ห้าพี่สาม
หนึ่งสอง
มานี่พี่มานี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองสอง
หนึ่งหนึ่งซีซีพี่เด็
สามเจ็ด
หมายแทกพ่อมึงอะ
มียาไหมพี่ผมโดนทีเดียวตาย
เออไม่เป็นไรยากูไม่มีว่ะยายาเลขอะไรใครยาวยา
แป๊บเดียวอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสามเก้า
หนึ่งสองสองพี่
โดนมีดสองทีเท่านั้นแหละพี่
เฮ้ยแล้วใครมาวิ่งไปวะน่ะ
ขอขอหนึ่งสองสองสองขวด
พี่นิกพี่อะไรพี่
นี่มันเอาตลอดอ่ะ
ไอ้ไข่ต้มมาไอ้ไข่ต้มมา
นั่นใครนะอยู่อยู่นั่นคือใครนะคนนั้นคือใครนะอยู่
กูกลัวเฮ้ยกูกลัวว่ะ
ไข่ต้ม
ให้มันไปบวกกันดิไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงฟังกูนะเขาเขาไม่บวกกัน
เขารอเรานะ
เฮ้ยกัน
ไม่ไม่ไม่อย่าขยับเชื่อกูอย่าขยับ
เออให้เขาไปตีกันเรื่องไอ้เหี้ย
มีโอกาสได้นะกูบอกก่อนถ้าทำดีๆมีโอกาสได้นะ
ไม่พี่
ไม่แต่เราเรา
มียาแบ่งสักสองขวดไหมพี่
มือที่สามหวานเสมอมึงฟังกูเงียบเงียบเฮ้ยแกงเราไม่ฟังกันอีกแล้วเงียบก่อน
นู่นใครวะไอ้ไอ้คน
เฮ้ยมันจะมาบีบเราทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเราไปขวาไหม
ผมรักพี่หมา
ไปขวาดิปะ
เอฟ ซี ครับพี่
แล้วใครอยู่กลางวะ
ไอ้เด็กเรียกมันมาดิ
ไอ้นี่ไปยืนเก็บ airdrop หาพ่อมันเลยน่ะ
เป็นไรเนี่ยมึงเป็นไร
เหมือนพวกมึนอ่ะ
ไอ้เหี้ยๆอ่ะ
โอ้โหไม่แต่มึน
เรื่องมึนอ่ะ
ฟังนะใครมาชนกับเราก็ต้องกลัวเพราะกลัวของหมดแล้วโดนช้อน
ผมจะลากว่าไงพี่ผมจะลากสองแก๊งมาตี
เอาพี่แล้วไอ้ใครอ่ะพี่ไอ้ใครอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่มึงเก่งมึงทำให้กูดูหน่อยอ่ะทำเลยอ่ะทำเลย
โอ้โหออกลายออกลายแล้ว
ได้เลยกูให้มึงเลยเฮียล้านหนึ่งอ่ะมึงลากหน่อยเว้ย
ไปแล้ว
ก็ดูนะโดนยิงเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง
ไม่พี่มาถ้าแก๊งไหนมาชนกับแก๊งเรามันคิดผิดแล้วมันก็โดนช้อนมันก็เสียมันคิดกันอยู่นะ
แล้วมึงดูเป็นลิงหลอกเจ้าอยู่นะกระโดดย่องๆอยู่นะเป็นตัวตลกชิบหายมึงเรียกมันกลับมาเหอะนั่นเดี๋ยวกูโดนกูโดน
แล้วเอาแล้วไอ้ไข่ไปไหนอ่ะ
โดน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 เอา
เอ้ยเย้เอาเดี๋ยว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 ตามดิตามดิตามดิ
เอาไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นเลยเล่นเลย
ยัดไปยัดไปลุมไปลุมไปลุมไปเขาเข้าชาร์จเรา
โอ้ยกูตาย
ตายตายตาย
คุย
พอพอพอ
โอ้ยแกงกูไปไหนมืดโอ้ยไปอยู่นู่นแกงกูไปอยู่นู่นหมดเลย
อันนี้ใครอ่ะ
ใครพ่อมึงอ่ะ
โดพี่โบโลมีเข้าไหม
มีมีแต่ว่ามันแต่ว่ามันเป็น
คุยไปไปกูโดนดงตีนนี้อ่ะ
ซอยจูเฮีย
ให้สมพีแน่นอนซอยจุ
ไอ้โหลสมซอยจุขออาหารด้วย
ถั่วหลุด
พวกมึงหัวละพันกูปะ
เฮ้ยอุ้มอุ้มมามามาชุกกูมาชุกกูมึงดูอ่ะวิ่งเป็นตัวตลกอยู่น่ะมึงเห็นไหมดีเก่งมากเก่งมากน้องเก่งมาก
อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้
มาช่วยพี่ตอนโดน
อย่ายักกันเยอะอย่ายักกันเยอะ
มันว่ะ
เข้าเลยเลยชุบเพื่อนด้วยตายชุบเพื่อนด้วย
ตายป่ะตายป่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
เงียบมันมาช่วยพี่ตอนเออไม่ให้มันเล่นเอาห่างจริงว่ะไอ้เหี้ยโอ้ยสวยสวยเอากินการกินนางเอาให้ได้หน่อยเว้ย
อย่าแย่งกันเล่นนะคุยกันคุยกันตัวชุบไปเห็นป้า
สวยเพื่อนสวยสวยการกินนางเอาไป มึงเก่งกันอยู่แล้วเว้ย
กินังชุบเพื่อนกากินังกากินังชุบเพื่อนกากินังชุบเพื่อนกากินัง
สวยสวยสวยน้องค่อยๆไป
พี่ตาตา เอส เอ็ม ดี มีควายหลุดหนึ่งตัว
คือใครเหรอครับไม่ใช่ผมไม่
เราไว้นะตัวเราไว้กลับไปไม่ต้องเมเมเมกลับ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 ไอเมไอโฟนกลับกลับกลับโป้กลับกูไม่ได้ตายกลับไปเลยโอนเพื่อนแล้วชุบเพื่อน
เอ้ยชุบเพื่อน
ด้วยดิ
แคสแน่นอน โอ้ข่วยเฮียเอ้ยแคสอะไรวะคอมกันไม่ได้เป็นอะไรนะ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย เอส เอ็ม ดี กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.